ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ห้องตายาจรันทัวร์ครับ วันนี้มาเรียนเกี่ยวกับการตรวจสอบวัตถุระเบิดนะครับแต่ละชนิดว่า วัตถุระเบิดนั้นมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับแล้วก็ จะเสื่อมคุณภาพ เมื่อไรนะครับก็มีเครื่อง ตรวจสอบนะครับต้องตรวจสอบเทสต่างๆนะครับตามที่ได้เห็น นะครับ ก็จะมีดินฐานเดี่ยวฐานคู่นะครับดินสามฐานดินคอมโพสิตนะครับ ก็จะแบ่งดินออกมาเป็นส่วนๆนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจสอบในห้องแลบนะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจสอบหลายๆชนิดด้วยกันนะครับ มีเครื่องมือ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับดูแลแล้วก็มีความชำนาญเกี่ยวกับเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ ให้คำชี้แจงแล้วก็ตรวจสอบนะครับแล้วก็หา ผลลัพธ์ของแต่ละ ดินขับนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ได้มาศึกษาเกี่ยวกับด้านเรื่องนี้นะครับ มีเครื่องเทสต่างๆนะครับ
คันนี้ไรโทษ
อันนี้ก็เครื่องชื่อเครื่องเทสนะครับ
ป
ครับวันนี้ก็ขอจบในการนำเสนอเกี่ยวกับ เครื่องเทส ดินขับต่างๆนะครับฐานเดี่ยวฐานคู่นะครับ
อะไรวะ
ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกริ่งด้วยนะครับ
เจออะไรวะ ต้องถ่ายในโรงไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนปสองใช่ไหม เนี่ย ยี่ห้าจุดห้ากูอะ เออขนาดนั้น